สวัสดีจ้าพี่น้อง
เก็บไว้
มาพบกับน้องบีพาอ้วนมื้อนี้เนาะ มามาแกะของฝากพี่น้อง ของฝากของฝากเดี๋ยวเล็กน้อยแกะอยู่ จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากของมาให้ เดี๋ยวเฮามาแกะมึงว่ามีหยังแหน่
ไม่หมดแกหมดนี้
แกะได้บ่
ไม่แต่ตรงนี้นะ
อืมแกะมึงดู แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากของมาให้เนาะพี่น้องเนาะเฮากลับมาเมืองว่ามี อันไหนแน่
อึดอึด
ค่อยๆค่อยๆโอ
เอาจังเลย้
เฮ้ย
ค่อยๆลูกมีขนมโดน
ตัวนั้น
เอาจังัเลย
ท
เสือ
เอาจัง
มีเสื้อ
นี่ก็เสือ
นี่พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเมือง
นอนเขาก็ตื่นแล้ว
อันนี้ มี โดนัทเนาะแล้วก็
อ่า
ไม่รู้เป็นใครคะ
มีเสื้อพี่น้อง
อันอีหยังนี่เก็บ
นี่
น้อย
มีเสื้อ
ไม่อยากกิน
บู๊ยเสื้อยืดพี่น้อง
เสือไผ่
ไปทางคุณ
เสื้อยืด
เสือมาพวกนี้
ตาเสียคอยบ่นี่
อันนี้เสื้อคุณยาย
อันนี้เสือมาพวกนี้ของ
ถามยาย
อ่า
แม่จ๋า
สีคือแท้
ไม่แม่
เสื้อยืด
แม่ค่ะค่าค่าแม่เถาค่าเสือนี่นอนลงพิมพ์ขอเนี่ย
มีเสื้อ
อืมเสียเลย
โดนัท กินได้แล้ว
ใส่มันก็บ่ดี
ยาย
แม่กินได้แล้ว
ก็ดีเฮอ
นี่
ไม่
เสียย่ายบ่
อ่า
แม่น
อ๋อนี่ก็เสียย่าย
อันนี้ อันนี้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เสื้อ อันนี้น่าจะเสื้อแม่
เสียไหม ใจดี
เสื้อยืด เป็นเสื้อยืดพี่น้อง
นี่แม่ดิ
ลงมาละ
เออโดนัทลูกกินเลย
ไว้แน่
ขนม
มากินบ่
เสื้อยืดสามตัว อันนี้อหย่างโอ้ อันนี้เสื้อตา
โอ้เสียตากับมี
ตา ตา มาเอาเสื้อ
ตานอนหลับ มึงได้บ่ล่ะ
อันนี้เป็นเสื้อตาพี่น้อง
ได้นะเฮา
ได้บ่ล่ะ
เสื้อตาเสื้อยาย
มาเอาเสีย
แล้วก็ของแม่ นะ อันนี้เป็นแคบหมู
เอาไปนุ่งได้บ่ล่ะ
ถ้าหมูเบิดแล้ว
ได้
ได้แม่
ตัวน้อยคือตัวใหญ่
ใส่พอดี
มาใส่บังดู
เสื้อยืด
แต่ว่ามันยาวอยู่
แมน
นะ
มันยาวอยู่
นี่
อ่
เนี่ย
มีของตาของยายของแม่
า
แล้วก็เสื้อยืดน้องบีน้ำพี่น้องเนาะกับขนมกับแคบหม
ดีแล้วบอกเลย
ู
ตามาเอาโดนัทน้ำ
กับอันนี้ของเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ
แล้วบ่ดูมันไม่ปี
ของขวัญ และก็ของฝากหลายๆพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นให้
อันนี้เขาก็ได้
ความเคารพความฮักความเมตตาเนาะ
จ้ะ
ที่ได้มอบให้
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่เมตตาครอบครัวน้องบี
ฝากมาให้ครบเลย
ขอบคุณหลายๆเด้ อยายหยัง
เสื้อเสื้อยืดใส่เป็นตาใส่ดีพร้อมเด้
มันนิ่ม
เนื้อเนื้อผ้ามันนิ่มไหม
นิ่มเอา
อืม
ก็บอกออก
เนื้อผ้ามันนิ่มดีดีนี่ เป็นเป็นผ้าเนื้ออ่อนๆไหมพี่น้องนี่ นี่เป็นเนื้อผ้าอ่อนๆ เสื้ออันนั้นก็ยืด
เสื้อยืด
ถึงแล้วถึงแล้วสำหรับของฝาก้
หอดแล ว
ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่
เอาพี่ไปให้ตาเบิ่งดู
ฝากของมาให้เนาะพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากมาให้
เอ้ย เอาไปให้ตาลงดู เร็ว
เราก็ขอบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณมากมากขอบคุณหลายๆอ๋อนี่จะเอามาสิฝากแต่คุณ
สำหรับ กับข้าวสำหรับ แคบหมูขนม เออ แล้วแล้วก็เสื้อผ้าที่ฝากมาให้
อืม
เฮาเนาะพี่น้องเนาะฝากมาให้ เด็กน้อยน้ำก็มีให้ยายให้ตา
อืม มันยืด
ให้แม่เนาะพี่น้องบ้วนร่องเลย อืม เพิ่นเอาไปให้พ่อใหญ่เพิ่น เออ นะพ่อใหญ่แล้วนอน
ได้อยู่
พอดี
ก็ดี ขอบคุณหลายๆเด้
อืม
อยายเอ้ย
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากมาก
แม่น ไป เอากะขอบพระคุณหลายๆสำหรับของฝากทั้งอีหยังเต็มอยู่
ของฝากของนี่กับหลาย
เต็มลังเลย แคบหมู
ขนมอีก
ทั้งขนมโดนัทเด็กน้อยอีกพี่น้อง
แค่หมูโคตร
แคบหมูนี่
นะ
แซ่บเลย
ว่าได้ขาดเลยแคบหมู
โอ้แคบหมูโคตรแซ่บเลยว่าซั่น
แต่ว่าเขาไม่อยากกินแบบ
แคบหมูนี่ส่วนมากจะกินแบบว่า มื้อมื้อเดียว
มือเว้นมือ
มื้อเดียวหมด แม่นมื้อเว้นมื้อ นะโอ้
<laughs> พอดีเลย
โอ้ยยายเราใส่พอดี
เออใส่คือ
ใส่สีพอดี
ขอบคุณค่ะ
คุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อืม
มึงคุณยาย
ไป
ก็ดี
สวย
เออ เขาเขาเอาไปอันนั่นให้ข้าเจ้า ที่เขาเอาไปบริจาคข้าเจ้าไฟใหม่ไฟหยาง้เห็นไหม
โอ
อืมเอาลงได้ตัวละ
ใส่ใส่พอดี
ขับบ่บ่พอดี
บ่ครับ โอ้ ใส่ใส่เลยบานนี่ <laughs> ใส่พอดีเลย
ใส่พอดีเลย
ครบครบครบทีมเลยมือนี่ได้หมดทั้งสามเลย
ยายกับพอดี ครบเบิดเลยทั้งยายทั้งตาทั้งแม่
เออ เด็กหน่อยได้
เล็กหน่อยกินขนม
ขนม เพราะว่าได้
ได้หลายแล้ว
ดินสอได้หยังดูแล้วนะ
ผมพี่บ้านเด็กใส่ยูสอเต็มกระเป๋าเลยค่ะ
เอาพ่อนได้ได้แต่ว่าดินสอเต็มกระเป๋าวางได้วะ
จ้ะ ของพี่บ้านได้ใส
<laughs> โอ้พ่อนได้ใส่
่
<laughs> ตาดใส่หมดเลยป้าไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับของฝากจากผู้ใหญ่ใจดี
แม่
ที่เฟินฝากมาให้เฮาเนาะ
จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ไปเฮากลับไปก่อนพี่น้อง
แต่ว่ากูสิบ่อ้วนนะ
บ่อ้วน
อ้วนอุ้ยแง่งคิง
นี่ล่ะ
มึงคุณพ่อใหญ่กับมา
เสื้อตัวนี้บ่น้อยบาทได้นี่
ใส่เลยใส่โชว์เลยอืม
ใส่เลย
ใส่เลย ใส่เลยนี่เห็นบ่
ใส่เอาพอดีแล้วแต่ละ
พอดีเอาบ้านสิ
เออ
เนี่ย
ใส่บ่ได้
พอดีเลยนี่
ใส่พอดีเลย
ก็พอใหญ่แล้วก็มากระเสียส่งนี่
แม่นจังว่าอั่นละว่าเห็นแต่ตาใส่เสียแบบนี้ว่าซั่น
เห็นแต่ใส่เสื้อลายๆแบบนี้สิโอ้พอดีเลย
แม่น
แจ๋วเลยปานว่า ไปเลือกเอาเจ้าของ
ละมักใส่เสื้อแบบนี้
ขอบคุณมากมา
แคบแคบหมูแคบเสื้อ
ก เสีย
นุ่งแล้วกู
ปั๊บไปก่อนพี่น้อง
นุ่งแล้วกู
ขอบพระคุณหลายๆสำหรับของฝากเนาะก็มาแกะของฝากจากผู้ใหญ่ใจดี
แกะของฝาก
วันนี้ก็ลำลาไปก่อนกราบสวัสดีจ้าพี่น้อง